สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว วงการตลกสูญเสีย สิ้นพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก จากไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ถือเป็นอีกความสูญเสียของวงการตลก เมื่อเพจดาราภาพยนตร์ ได้เผยถึงข่าวเศร้าวงการตลกไทย เมื่อศิลปินตลกรุ่นครู อย่างชาติชายจินดา หรือที่รู้จักกันในชื่อของพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก ได้เสียชีวิตอย่างสงบ โดยเพจดาราภาพยนตร์ระบุว่า เรื่องเศร้าคนบันเทิง สิ้นตลกคนดัง พ่อใหญ่สภาโจ๊ก พี่แดงบิ๊กโจ๊ก เสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็งลำไส้ สวดอภิธรรมที่วัดสายไหม เป็นข่าวเศร้าของวงการตลกไทยอีกครั้ง เมื่อศิลปินตลกรุ่นครู นายชาติชายจินดา หรือที่รู้จักกันในนามพ่อใหญ่สภาโจ๊ก หรือพี่แดงสภาโจ๊ก เจ้าของมุก ผักบุ้งไฟแดงหลังเคยล้มป่วยอาการหนักจากเส้นเลือดในสมองแตก แขนขาไม่มีแรง เข้ารักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลแพทย์รังสิต เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และสุขภาพไม่แข็งแรงนับตั้งแต่นั้นมา และได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งลำไส้ในวัย เจ็ดสิบห้า ปี สำหรับนายชาติชายจินดาหรือที่รู้จักในชื่อพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก เป็นศิลปินตลกรุ่นครู มีผลงานโดดเด่นในฐานะนักแสดงเลียนแบบพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ทั้งยังมีผลงานแสดงในภาพยนตร์เรื่อง ม้าแก่อันตราย ในปี สองพันสิบเอ็ด และผีหัวขาดสอง ในปี สองพันสี่ สำหรับสภาโจ๊กเป็นรายการโทรทัศน์ของไทยที่ล้อเลียนรัฐสภา โดยนำคนที่มีหน้าตาคล้ายกับนักการเมืองไทย และนักพูดมาเปิดสภาในรายการ โดยเป็นสาระบันเทิงเสียดสีสังคมตามบทบาทสมมุติ มีประธานสภาโจ๊ก และรัฐมนโทฝ่ายแค้นเป็นหลัก ออกอากาศครั้งแรกเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทางสถานีโทรทัศน์ ไอทีวี ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าวต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ